คำถามก็คือว่าทำไมเราถึงรับรู้ถึงความรุนแรงได้ขนาดนี้ทั้งที่เราอยู่ห่างมาประมาณ 1,000 กิโลเมตร อันนั้นก็คือเกิดจากการที่คลื่นแผ่นดินไหวที่พม่าข้อหนึ่งเลยมีความรุนแรงเพียงพอที่จะส่งคลื่นการสั่นสะเทือนเนี่ยนะฮะผ่านชั้นหินแข็งด้านใต้มาถึงกรุงเทพแต่ว่าถ้าเป็นชั้นหินแข็งแล้วด้านบนเป็นดินแข็งธรรมดานะฮะไม่ได้มีชั้นดินอ่อนที่หนาแบบกรุงเทพก็อาจจะไม่ได้มีความรุนแรงมากนะฮะเราอาจจะไม่เห็นความเสียหายในโครงสร้างมากมาย ส่วนหนึ่งจุดอื่นๆอาจจะไม่ได้มีตึกสูงเยอะแต่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญเลยในกรุงเทพที่ทำให้เรารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนได้ชัดมากๆก็เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยอยู่บนชั้นดินอ่อนซึ่งชั้นดินอ่อนเนี่ยมันมีศักยภาพในการขยายคลื่นจากคลื่นแผ่นดินไหวที่มาไกลและเดินทางมาไกลแล้วก็เวลาเจอการสั่นสะเทือนมันก็สามารถสั่นสะเทือนไปได้เยอะเราก็จะรู้สึกได้ว่าเรามีการเหวี่ยงตัวเยอะนะฮะในวันนั้นพอเป็นพฤติกรรมการแกว่งลักษณะนี้มันก็จะทำให้อาคารที่มีความสูงที่มีคาบการแกว่งสอดคล้องและใกล้เคียงกับคลื่นแผ่นดินไหวได้รับผลกระทบเยอะเราก็จะเห็นว่าครั้งนี้เนี่ยตึกเตี้ยๆนะฮะอาคาร3ชั้น5ชั้น8ชั้น10ชั้นก็ยังไม่ได้รู้สึกถึงผลกระทบที่รุนแรงเท่าไหร่เพราะว่าอาคารเตี้ยมันมีคาบการแกว่งที่สั้นแต่พอในลักษณะตึกสูงนั่นก็คือเป็นคำตอบว่าทำไมมีตึกที่ถูกระงับการใช้งานเพราะว่าความรุนแรงเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายในระดับถึงขั้นโครงสร้างการที่เราเห็นฝ้าร่วงอาจจะไม่ได้บอกว่าตึกอันตรายการที่เราเห็นกำแพงร้าวก็แล้วแต่อีกเหมือนกันว่ากำแพงเป็นกำแพงอะไรถ้าเป็นกำแพงอิฐก่อก็อาจจะเกิดขึ้นได้บางทีเห็นคานร้าวไม่ได้ร้าวเข้าไปในคานอาจจะเป็นปูนฉาบร้าวเพราะฉะนั้นความเสียหายที่เห็นเนี่ยหลายๆที่ก็อาจจะเป็นแค่ความเสียหายในระดับงานสถาปัตยกรรมงานระบบที่ประกอบอาคารที่ทำให้อาคารดูสวยงามน่าอยู่อาศัยแต่ว่าไส้ข้างในของมันที่เป็นโครงสร้างอาจจะไม่ได้ยังไม่ได้เจ็บยังไม่ได้เสียหายแต่ที่มีเสียหายจริงจังก็จะอยู่ที่ได้มีการห้ามใช้อาคารไปเรียบร้อยแล้วจะมองออกได้อย่างไรนะฮะจะรู้ได้อย่างไรว่าตึกตึกหนึ่งปลอดภัยนะฮะมันก็ต้องเริ่มมาจากตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มแรกเลยคือการออกแบบก่อสร้างทั้งออกแบบคุมงานก่อสร้างนะสองส่วนเนี่ยต้องไปด้วยกันและไปได้ดีซึ่งคนทั่วไปเราจะไม่มีโอกาสเข้าไปสัมผัสตรงนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในความมั่นใจของประชาชนเราก็ต้องพึ่งพากับการควบคุมก็คือเป็นกฎหมายหรือข้อบัญญัติต่างๆที่จะควบคุมการก่อสร้างอาคารให้เป็นไปตามมาตรฐานที่มันสมควรจะเป็นดังนั้นมองขนาดเสาบอกไม่ได้มองขนาดกำแพงมองสีคอนกรีตมององค์อาคารทั่วไป แทบจะบอกไม่ได้เลย ในอาคารก่อนนะฮะเรามีส่วนประกอบ2ส่วนประกอบหลักคือ1คือส่วนที่เป็นโครงสร้างมันคือแกนของอาคารนะครับคอนกรีตเหล็กส่วนที่2เป็นงานทางสถาปัตยกรรมอันนั้นคือเพื่อความสบายในการอยู่อาศัยงานระบบไฟฟ้าระบบประปาอะไรนั้นคือพวกระบบประกอบอาคารอีกทีหนึ่งความเสียหายเราเจอเนี่ยเราจะเจอได้ทั้ง2ลักษณะแต่ลักษณะที่จะเจอได้ง่ายสุดและบ่อยที่สุดและเกิดขึ้นก่อนหน้าโครงสร้างก็คืองานทางสถาปัตยกรรมกระจกกำแพงพวกนี้เนี่ยอ่อนไหวมากก็คือว่ามีการเคลื่อนที่เวลาเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยชั้นแต่ละชั้นเนี่ยมันไม่ได้ไปด้วยกันอย่างนี้นะฮะมันจะมีการกระดิก เคลื่อนที่ที่สัมผัสซึ่งกันและกันพอมีการเคลื่อนที่ที่มันไม่เท่ากันนะชั้นนี้อาจจะไป5เซนอีกชั้นหนึ่งอาจจะไป 4.5 เซนต่างกันแค่นี้แหละแต่ว่ามันมีความไม่เท่ากันอยู่สิ่งที่จะเกิดปัญหาเลยอย่างแรกความเสียหายเลยแรกสุดมาที่กำแพงเราเห็นกำแพงมีรอยทั้งร้าวแบบที่เป็นระหว่างรอยต่อกำแพงกับพื้นระหว่างรอยต่อกำแพงกับคานหรือระหว่างรอยต่อกำแพงกับเสาก็จะเกิดรอยร้าวตามมุมตามขอบพวกนี้เราก็ต้องเช็คดูเบื้องต้นถ้าท่านอยู่ในอาคารที่เป็นสีเขียวก็คือวิศวกรได้ทำการตรวจสอบแล้วว่าความเสียหายเนี่ยอาจจะไม่มีหรืออาจจะมีในชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วนงานประกอบโครงสร้างนะฮะเป็นพวกงานสถาปัตยกรรมบางครั้งอาจจะมองเห็นรอยร้าวอยู่กลางคานเลย แต่ว่าถ้าวิศวกรตรวจสอบแล้วเห็นแล้วว่ารอยกลางคานนั้นน่ะมันเป็นรอยปูนฉาบร้าวนะไม่ใช่รอยโครงสร้างอันนี้ก็ปลอดภัยร้าวแบบไม่มีรูปร่างไม่มีรูปแบบเลยส่วนใหญ่ร้าวปูนฉาบบางทีรอยร้าวอยู่มานานแล้วมองเห็นเป็นคราบขี้ไคลดำๆข้างๆเส้นรอยร้าวไอ้พวกนี้อยู่มาตั้งแต่ก่อนแผ่นดินไหวคือจังหวะนี้เราเห็นอะไรร้าวเราก็กลัวหมดเราก็นับหมดเลยทุกรอยร้าวแล้วก็จะกลัวว่าโครงสร้างเราอันตรายนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการ กำหนดไปแล้วการรับรองไว้แล้วว่าอาคารนี้สีเขียวสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือต้องมาซ่อมงานสถาปัตยกรรมนะให้กลับมาดูเรียบร้อยเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ทิ้งรอยที่มันจะสร้างความกลัวไว้ให้เรานะฮะอันนี้คือก็เป็นการแก้ปัญหา แต่ว่าถ้าอาคารเริ่มเป็นสีเหลืองสีแดงสีเหลืองเขาก็คงจะมีขั้นตอนในการปรับปรุงสภาพโครงสร้างส่วนสีแดงเนี่ยอันนี้ก็คงใช้ไม่ได้อยู่แล้วก็ต้องโดนบังคับให้ไม่ใช้งานอาคารนะดังนั้นผมก็เข้าใจว่าส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นในกรณีที่เป็นสีเขียวก็จะเป็นความเสียหายแบบที่จะไม่กระทบต่อความมั่นคงแข็งแรงของโครงสร้างอย่างไรก็ดีก็จะไม่ได้บอกว่าการที่เขียวหมายความว่าแผ่นดินไหวตัวเต็มมาแล้วจะปลอดภัยการเขียวหมายความว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้ไม่ได้สร้างความเสียหายเชิงโครงสร้างให้แก่อาคารนั้นๆนะครับ ประเทศไทยมีกฎกระทรวงที่บอกว่าอาคารจะต้องสร้างให้รองรับแผ่นดินไหวเนี่ยตั้งแต่ปี 2550 ออกมาเป็นกฎกระทรวง ปี 2552 ออกมาเป็นมาตรฐานกรมโยธาธิการและผังเมืองที่มีรายละเอียดของการออกแบบ ให้ต้านแผ่นดินไหวให้อาคารต้านแผ่นดินไหวมีค่าแรงที่จะใช้ในการออกแบบในแต่ละอำเภอจังหวัดของประเทศไทยให้มาในเชิงรายละเอียดขนาดนั้นแล้วดังนั้นแล้วถ้าอาคารถูกออกแบบภายหลังตัวกฎกระทรวงที่ออกมา ก็จะเริ่มก็คือตั้งแต่ 2550 ก็จะเริ่ม ต้องมีแรงเหล่านี้อยู่ในการวิเคราะห์ ออกแบบโครงสร้าง ก็คืออายุของอาคารเนี่ยเราก็อาจจะพอมาเทียบดูได้ปกติใช้เวลาออกแบบอาจจะสักประมาณปีหนึ่งนะก่อสร้างอีกประมาณ2ปีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือถ้าปีสัก53 54อย่างเงี้ยโดยหลักการ ควรจะต้อง มีการรวมผลของแผ่นดินไหวเข้าไปแล้วอาจจะต้องมีการมารีวิวเพราะว่ากฎหรือแรงที่ให้ในการออกแบบก็มีการปรับให้ทันสมัยมากขึ้นก็มีข้อกำหนดของมาตรฐานกรมโยธาธิการและผังเมืองที่เกี่ยวกับการออกแบบแผ่นดินไหวฉบับปรับปรุงออกมาปี 2564 อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทันสมัยที่สุดอัปเดตที่สุดค่าแรงก็จะมีการปรับแก้ให้ถูกต้องมากขึ้นมีการประเมินความเสี่ยงนะครับจากรอยเลื่อนที่อาจจะมีผลต่อพื้นที่ในประเทศไทยรวมผลพวกนี้มาได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็มีการปรับแก้ตัวเรื่องค่าเพราะฉะนั้นมันมีการปรับไปเรื่อยๆคราวนี้อาคารหนึ่งอยู่ในยุคสมัยไหนได้ทำการออกแบบให้สอดคล้องกับข้อกำหนดไหนใช้เทคโนโลยีไหนก็ต้องกลับเข้ามาสู่การมารีวิวใหม่หรือมาทบทวนกันดูใหม่ว่าในอาคารที่ถ้าไม่เคยออกแบบเลยเผื่อเรื่องแรงแผ่นดินไหวคงต้องกลับมาทบทวนดูใหม่เลยว่าสุดท้ายเนี่ยจะสามารถต้านทานแรงแผ่นดินไหวที่จะเกิดขึ้นในบริเวณที่ตึกนั้นอยู่ได้หรือไม่ในการก่อสร้างเนี่ยมันมี ส่วนที่เป็นวิศวกรที่ปรึกษาที่มาคุมอีกทีอยู่แล้วอันนั้นก็ถือว่ามีการควบคุมผู้รับเหมาแต่ในเชิงของการออกแบบเนี่ยการสร้างระบบที่เป็นระบบเขาเรียกว่า peer review ก็คือมีการรีวิวงานซึ่งกันและกันอันนี้จะเป็นสิ่งที่จะช่วยเพิ่มระดับความปลอดภัยให้กับงานออกแบบของเรานะให้มากขึ้นในส่วนของการก่อสร้างเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการต้องพึ่งวิศวกรที่ปรึกษานะก็คือที่ปรึกษาควบคุมงานในการดูแลว่างานก่อสร้างเนี่ยสร้างออกมาได้จริงตามแบบถูกต้องตามแบบอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญเพราะก็จะมีที่ปรึกษาคุมงานกับผู้รับเหมาในมุมมองของผู้รับเหมาก็แน่นอนส่วนหนึ่งก็อยากสร้างให้มันปลอดภัยที่สุดแต่ส่วนของการบริหารต้นทุนก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่เป็นปัจจัยสำคัญในการทำธุรกิจรับเหมาแน่นอนทุกคนอยากให้ได้งานที่ดีและก็ยังต้องมีกำไรอันนี้ก็เป็น2บทบาทก็คือบทบาทที่อยู่ที่หน้างานก่อสร้างกับบทบาทที่อยู่ที่งานออกแบบถ้า2ส่วนนี้ทำงานได้ไม่มีข้อบกพร่องโอกาสที่จะเกิดความเสียหายหรือความไม่ปลอดภัยก็จะน้อยลงไปแต่อย่างไรก็ดีเราก็สามารถที่จะทำการก่อสร้างให้ปลอดภัยได้บ้านเตี้ยก็จะมีเสาเข็มที่ยาวในระดับหนึ่งพอเป็นอาคารสูงเสาเข็มจะต้องถูกเจาะลงไปให้ลึกขึ้นหรือเอาไปทำพวกงานประเภทสะพานหรือทางยกระดับต่างๆก็จะต้องเจาะเสาเข็มลงไปลึกกว่าเดิมโดยปกติเนี่ยถ้าเราอยู่ในกรุงเทพมหานครเสาเข็มเราลึกอยู่ประมาณ20 กว่าเมตรถึง30 เมตรเราจะเจอชั้นทรายชั้นแรกที่แข็งแรงพอสำหรับอาคารเตี้ยๆแต่พอเราอยากจะสร้างอะไรที่มันน้ำหนักเยอะๆมีน้ำหนักมีแรงกระทำลงไปเยอะๆนะครับตึกมันสูงขึ้นเราก็ต้องส่งเสาเข็มลงไปเจาะลงไปให้ลึกทะลุชั้น30 เมตรลงไปก็ลงไปอยู่ประมาณ50 กว่าเมตรไปลงยันชั้นทรายชั้นที่2ต่อไป ทุกอย่างสามารถแก้ปัญหาได้เลย แต่ว่าต้นทุนก็อาจจะต้องใช้เงินแก้ปัญหา แต่ทำได้ในเชิงวิศวกรรมทุกอย่างทำให้ปลอดภัยได้ครับ พร้อมไหมในเชิงภัยพิบัติเนี่ย รอบนี้นะฮะถ้าเรามองกับรอบนี้เนี่ยเรามีอาคารที่ถล่มหนึ่งอาคาร ซึ่งเป็นอาคารขนาดใหญ่ เราจะมองเห็นภาพในบริเวณไซต์ของการถล่มก็ค่อนข้างจะวุ่นวายโกลาหลระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าก็มีการบริหารจัดการที่จัดให้ทีมต่างๆ สามารถทำงานร่วมกันได้ แต่เนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตึกหนึ่งตึก ถ้าความเสียหายมันสเกลใหญ่ขนาดที่เกิดขึ้นที่พม่านะฮะ ก็คือถล่มกันทั้งเมืองแบบนี้น่าจะลำบากมาก ดังนั้นแล้วในการป้องกันไม่ให้เกิดภัยพิบัติในมิตินั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า เราไม่อยากจะมีเครื่องตัดแบ็คโฮ ที่จะเอาไว้ใช้ในการขุดซากเยอะแยะ เราอยากให้ตึกอยู่รอดมากที่สุดแม้ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเกิดขึ้นได้ ยังไงก็แล้วแต่ไม่มีทางที่จะหนีพ้นว่าจะไม่มีความเสียหายเกิดขึ้น บางทีก็เสียหายทั้งเมืองอย่างเช่น รอบที่เป็นแผ่นดินไหวที่คุมาโมโตะอันนั้นผมไปสำรวจด้วยเช่นกัน ก็ราบบางเมืองนะฮะบางเมืองคือราบเลยทั้งเมือง อาคารที่คิดว่าอยู่ในประเทศที่มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นบ่อย ก็ยังไม่สามารถที่จะรอดได้ กรณีนั้นเนี่ยใช้เวลาเยอะในการบูรณะเมืองเหมือนเป็นเมืองที่ตายไปเลย ไม่อยากให้เป็นถึงขั้นนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องใช้โอกาสเนี้ยในการกลับมาทบทวนสิ่งที่เรามีอยู่ว่าพร้อมสำหรับแผ่นดินไหวหรือไม่เรามีตึกที่ถูกสร้างก่อนสมัยที่กฎหมายจะออกมา กฎหมายไม่สามารถจะบังคับย้อนหลังไปได้ อยู่ดีๆ วันหนึ่งกฎหมายออกมานะครับ เจ้าของตึกต้องบอกว่าโอ้ผมต้องมาตอกเสาเข็มเพิ่ม ผมต้องมาสร้างพอกเสาให้ใหญ่ขึ้น ต้องมาทำกำแพงให้หนาขึ้น หรือมีการเปลี่ยนแปลงตึกอย่างใหญ่หลวงเลย ที่จะทำให้เกิดต้นทุนกับภาคเอกชน ชนิดที่เรียกว่าสามารถก่อให้เกิดปัญหาทางการเงินเขาได้ อย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยอันนี้เนี่ยกฎหมายไม่สามารถที่จะไปทำในถึงขั้นนั้นได้ เพราะนั้นเนี่ยการบังคับย้อนกลับเนี่ยพอทำไม่ได้ปุ๊บมันแปลว่าเราก็มีอาคารที่ไม่ได้ถูกออกแบบเผื่อไว้ อาคารเหล่านั้นอาจจะเผื่อแรงลมไว้เยอะอาจจะเผื่อแรงอย่างอื่นไว้เยอะก็ได้นะฮะอาจจะแข็งแรงก็ได้ แต่ ถ้าตราบใดที่ไม่มีการไปตรวจสอบจริง ๆ มานั่งดูตัวเลขกันจริง ๆ ว่าผ่านนะภายใต้แผ่นดินไหวที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ เราก็ยังไม่ได้มีความมั่นใจ 100% ว่ากลุ่มนั้น จะปลอดภัย ถูกต้องไหมครับ ถ้าไม่เคยเห็นตัวเลขนะครับในคุยกันทางวิศวกรรมก็คงต้องพูดถึงตัวเลข หลังจากเริ่มมีการบังคับใช้ก็มีทั้งกฎตัวเลขเก่านะฮะแล้วก็ตัวเลขที่อัปเดตมากขึ้น อันนี้ก็อาจจะต้องมา revisit เพราะว่าในการทำงานที่ผ่านมาก็คือเป็นการทำงานแค่เขาเรียกว่า one shot ไม่ได้มี peer review เราออกแบบแล้วเรารับรองความถูกต้อง แล้วเราจะจบขั้นตอนอยู่ตรงนั้น ถ้ามี peer review ก็คือการมารีวิวงานแล้วก็ตรวจสอบว่า ตกลงแล้วเนี่ยมีจุดไหนที่มีโอกาสที่เป็นความอ่อนแอของอาคารได้ไหมแล้วเราก็มาแก้กันถ้าบังเอิญว่าแรงยังไม่พอมาปรับใหม่ให้ศักยภาพของโครงสร้างมันเพียงพอที่จะสู้กับแรงใหม่ได้ถ้าจะเกิดขึ้นนะฮะก็จะเป็นการอัปเกรดโครงสร้างครั้งใหญ่เพื่อให้เมืองเนี่ยมีความพร้อมสำหรับแผ่นดินไหวที่อาจจะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่านี้ได้ถึงประมาณ 2-3 เท่าตัวในครั้งถัดๆไป ความเสี่ยงอ่ะมันมีแต่ว่ารอบการเกิดก็อย่างที่เราอยู่กันมานะฮะมันก็อาจจะไม่ได้เกิดบ่อยมากแต่ก็มีตัวที่ใหญ่กว่านี้ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตเพราะนั้นแล้วเราก็ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังผมมองว่าอย่างนี้ในความเสี่ยงในจุดที่เรา ไม่สามารถจะไปปิดได้นะมันเป็นธรรมชาตินะฮะเราก็ ต้องเตรียมตัวเราต้องรู้เรื่องการอพยพไม่ว่าจะเป็นชุดที่เราจะเตรียมตัวไว้สำหรับกรณีที่จะฉุกเฉินซึ่งเราก็มีภัยไม่ได้แค่ชนิดเดียว แล้วก็มีภัยที่จะเป็นวาตภัยเป็นน้ำท่วมเป็นอะไรอย่างอื่นอีกนะที่เราที่ประสบได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงต้องเตรียมพร้อมสำหรับการรับมือภัยซึ่งในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามีเป็นคล้ายๆกับกึ่งๆพิพิธภัณฑ์นะที่ให้เราได้ไปลองประสบการณ์ จากภัยแต่ละประเภทไม่ว่าจะเป็นแรงลมที่มหาศาลน้ำท่วมที่จะทำให้เราไม่สามารถเปิดประตูบ้านออกไปได้ แผ่นดินไหวที่สั่นระดับที่จะสร้างความเสียหายเนี่ย อะไรจะตกลงมาใส่เราบ้างแบบนี้นะก็เป็นสิ่งที่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมตัวนะครับอาจจะมีการสร้างพวกศูนย์ที่เรียกว่าเพื่อเสริมทักษะการรับมือภัยพิบัติแม้แต่เรื่องแก้การขับรถแล้วตกลงไปในน้ำอย่างเงี้ยจะทำยังไงให้สามารถเอาชีวิตรอดได้ของพวกนี้ผมคิดว่าคงจะเป็นทักษะสำคัญที่อาจจะใส่เข้าไปในการเรียนการสอนในโรงเรียนนะฮะให้สามารถเอาชีวิตรอดได้จากภัย หลายประเภทที่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าเราแค่ได้เรียนรู้ไว้ว่าสถานการณ์แบบนี้ ควรจะต้องทำอย่างนี้นะครับโอกาสในการรอดชีวิตจะสูงขึ้นถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถควบคุมได้ว่าแผ่นดินไหวจะมาเมื่อไหร่จะมาขนาดเท่าไหร่และตึกที่เราอยู่อาศัยดีไม่ดีเพียงพอแค่ไหนแต่ว่าเราก็สามารถที่จะลดความเสี่ยงพวกนี้ได้แล้วก็สามารถเอาชีวิตรอดได้ ส่วนหนึ่งแผ่นดินไหวครั้งนี้ก็เป็นเหมือนกับ ข้อสอบเป็นเรียกว่า pre-test ยังไม่ใช่เป็นการสอบไล่ยังไม่ใช่การสอบ final แผ่นดินไหวที่มาก็คือมีขนาดที่ยังเล็กกว่าค่าแรงที่กำหนดไว้ในการออกแบบนะอันนี้พูดถึงในพื้นที่กรุงเทพมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความตระหนักนะว่าเราถ้าเกิดว่ามา3เท่าของค่าแรงนี้เนี่ยพวกที่เสียหายที่รุนแรงเนี่ยจะยังสามารถทนไหวหรือเปล่าคือโชคดีอย่างหนึ่งที่แรงมาแค่นี้จริงๆส่วนที่โชคไม่ดีเนี่ยคืออาคารที่ถล่มไปอันนี้ก็ต้องไปสืบสวนหาสาเหตุแต่ว่าอาคารส่วนใหญ่ในกรุงเทพยังอยู่ในสภาพที่ไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าวิบัติและถล่มลงมาแต่แรงเนี่ยยังสามารถจะสูงกว่านี้ได้อีก 2-3 เท่าตัว ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องกลับมาฉุกคิด แล้วก็กลับมาทบทวนว่าถ้าเรามองเห็นว่าประสิทธิภาพของโครงสร้างในการรับแรงเนี่ยในรอบนี้เนี่ยดูแล้วไม่ดี ดูแล้วเสียหายถึงขั้นที่เป็นโครงสร้าง ก็จำเป็นจะต้องทำการออกแบบเสริมกำลัง แล้วก็ มารื้อดูกันใหม่ว่าการออกแบบเดิมเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่า ในการที่จะต้านแรงแผ่นดินไหวในอนาคต อย่างไรก็ดีในอาคารที่มองไม่เห็นว่าเกิดปัญหาอะไร ไม่ได้มีความเสียหายในเชิงโครงสร้างเกิดขึ้น ให้เห็นชัดเจน เหล่านี้ก็ไม่ได้สามารถที่จะพูดได้ 100% ว่าแผ่นดินไหวที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ เขาจะปลอดภัย 100% อันนี้ก็คือถ้าจะใช้จุดนี้เป็นจุดที่เราทบทวนความปลอดภัยนะผมก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี เพราะหลาย ๆ ประเด็นเนี่ยเป็นประเด็นที่เราอาจจะไม่ได้เป็น สิ่งหลักที่เราใส่ใจในอดีตนะเวลาที่จะต้องมีการออกแบบเกี่ยวกับแผ่นดินไหวในอดีต ในมุมมองความคิดของคน อาจจะมองว่ามันเป็นแค่กฎหมาย เป็นแค่ข้อบังคับที่จะต้องทำตาม เพราะว่ากฎหมายบอกว่าต้องออกแบบ แต่ว่าในใจอาจจะไม่ได้คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น จน 28 มีนาที่ผ่านมาสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นแล้วในระดับที่สร้างความตระหนัก เพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนตระหนักผมคิดว่าทุกคนก็จะเริ่มเข้าใจเหตุผลในการที่จะต้องลงทุนในการที่จะออกแบบคานต้านทานแผ่นดินไหวให้ดีให้แน่ใจว่าเราจะสามารถต้านทานแรงนี้ได้ ในเชิงของการก่อสร้างเช่นกัน ผู้รับเหมาเนี่ยมองเห็นครั้งนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าคงจะกลัวไม่ใช่น้อยว่าในอนาคตเนี่ยจะทำงานแบบง่ายๆไม่ได้แล้ว เราอาจจะมองว่าสร้างความสูญเสียทางเศรษฐกิจไปเยอะนะครับรอบนี้ แต่ว่าอย่างน้อยถ้ามองในภาพอีกด้านหนึ่ง อันนี้เป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้เราตระหนักและเราป้องกันไม่ให้เกิดเหตุที่จะเสียหายในสเกลที่ใหญ่หลวง เพราะนั้นถ้าใช้โอกาสนี้ในการปรับปรุงเพิ่มศักยภาพของโครงสร้างเราให้มีความสามารถในการต้านทานแผ่นดินไหวได้มากขึ้นนะครับ อย่างน้อยให้ไปถึงจุดที่เราตั้งใจไว้ที่ออกแบบไว้ เราจะลดความสูญเสียได้ถ้าแผ่นดินไหวเกิดขึ้นในขณะที่เต็มถึงขั้นระดับแรงออกแบบในอนาคต เพราะถ้าเกิดไปถึงจุดนั้นเนี่ยความสูญเสียมันจะไม่ใช่สเกลที่เราสูญเสียทางเศรษฐกิจวันนี้ มันอาจจะเป็น 10 เท่า100 เท่า เพราะว่าเราต้องสร้างเมืองใหม่ ถ้าเป็นลักษณะนั้นเนี่ยเราอาจจะใช้เวลาอีกนานมากหลายสิบปีในการที่จะบูรณะเมืองให้กลับมาเหมือนเดิมครับ